ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ OceanX แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นที่เป็น Limited ล่าสุดของทางแบรนด์นะครับผมแล้วก็เป็นวัสดุพิเศษอีกแบบหนึ่งนะครับผมที่ทางแบรนด์เนี่ยยังไม่เคยใช้เลยนะครับผมอันนี้ต้องเล่าก่อนนะครับผมว่าแบรนด์ OceanX เนี่ยถ้าใครเคยเห็นวัสดุที่เป็นหน้าปัดหินแบบนี้นะครับ ด้วยตัวแบรนด์ OceanX เนี่ยเขาเคย co กับทางแบรนด์ Nathan นะครับซึ่งแบรนด์ Nathan เนี่ยจะเคยมีวัสดุตัวเรือนที่เป็นบรอนซ์แล้วก็ทำหน้าปัดที่เป็นหินชนิดต่างๆมา แล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับผม ในส่วนของตัว limited ตรงนี้นะครับผมทาง OceanX ก็ได้คอนเซปต์ของตัวจากแบรนด์ Nathan ที่เขา co กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ครับผมเอามาทำเป็นหน้าปัดหินในรุ่นพิเศษนะครับผมซึ่งจะอยู่ในรหัสของตัวอย่างตัวนี้นะครับ SMS 1021M ลงท้ายด้วย M นะครับก็จะเป็นรหัสเดียวกับตัวที่เป็นหน้าปัดหิน Meteorite นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นหิน Zebra Danio นะครับผมซึ่งสีมันจะเหมือนกับตัวปลาม้าลายนี่นะครับผมให้ดูชัดนี่ครับ มันก็จะเป็นตัวสีเทานะครับผมแล้วก็แซมด้วยลายหินที่เป็นสีออกแดงเลือดหมู ซ่อนอยู่ข้างในบนหน้าปัดแบบนี้นะครับผมซึ่งจะในแต่ละเรือนเนี่ยลายมันจะแตกต่างกันหมดเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าซื้อไปเนี่ยลายที่เรามีนะครับก็จะไม่ซ้ำกับเรือนอื่นแน่นอนแน่นอนนะครับผมจะเป็นเหมือนกับนาฬิกาที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเรือนกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกครับรหัสตัวนี้เนี่ยรหัสลงท้ายด้วย M นะครับ ส่วนใหญ่แล้วตัว Limited ของทาง OceanX ก็จะอยู่ในไซส์อยู่ที่ตัวไซส์ของ Shark Master 1000 ก็คือ 44 มิลนะครับ ตัวกันน้ำ1,000 เมตรนะครับ จะเป็นทรง Deep Sea นะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับ ก็จะเป็นไซส์ 44 มิลนะครับ ทรงหน้ากาก Deep Sea ข้อมือลูกค้าถ้าเคยใส่ไซส์ 44 แล้วไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครไม่เคยใส่ก็แนะนำ ข้อมือสักช่วงประมาณสัก 6.2 นิ้วขึ้นไปนะครับ 6.3 นิ้วขึ้นไปนะครับ ข้อมือผมเนี่ยประมาณ 6.7 นิ้วนะครับ ก็ใส่แล้วพอดีข้อเต็มๆนะครับถ้าใส่เรือนนี้เนี่ย เราต้อง เขาเรียกว่าต้องเตรียมใจนิดนึงว่าข้อมือตัวนาฬิกาที่ใส่เนี่ยมันจะเต็มข้อแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูไม่ได้เป็นนาฬิกาที่มีเรือนขนาดเล็กนะครับ เนื่องจากเป็นทรง Deep Sea นะครับ เป็นทรงกันน้ำลึกสุดของทาง Rolex นะครับผม นี่ครับผม สีสันสวยงามนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นตัว Limited ด้วยนะครับ 299 เรือนนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ในส่วนของตัวเรือนครับจะมีระบบ Helium Escape Valve อยู่ด้านข้างตัวเรือนตรงนี้นะครับจะเหมือนกับ Rolex Deep Sea เลยเป็นระบบ Automatic Release นะครับก็คือเวลาดำน้ำลึก เป็นฟังก์ชันสำหรับคนที่นักดำน้ำมืออาชีพพวกนี้นะครับผมเวลาขึ้นมาจากน้ำเนี่ยไอตัวก๊าซฮีเลียมที่เกิดเวลาดำน้ำเนี่ยมันจะได้ไม่ ทำให้นาฬิการะเบิดออกมานะครับผมก็จะมีตัววาล์วตัวนี้คอยคลายก๊าซฮีเลียมนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ ส่วนสเปคอื่นๆนะครับผมก็จะเหมือนกับตัว Shark Master 1000 ก็คือส่วนของกระจกจะเป็นกระจก sapphire ที่หนาถึง 4.5 มิลนะครับผมถ้าเทียบกับ Rolex Deep Sea อยู่ที่ 5.5 มิลก็ถือว่าต่างกันแค่ 1 มิลนะครับตัวกระจกจะหนาเข้าไปข้างในนะครับผมนี่ ถ้ามองด้านข้างกระจกจะไม่ได้นูนขึ้นมาเยอะนะครับ ก็เรียบติดกับตัว bezel นะครับ ส่วนของ bezel นะครับก็จะเป็น bezel วัสดุเซรามิกนะครับผมตัว marker ต่างๆที่อยู่รอบขอบ bezel นะครับจะเป็นแบบสลักลงไปนะครับ จะไม่ใช่ paint เรียบๆนะครับ ถ้าสัมผัสผิวเนี่ยจะรู้เลยว่ามันจะมีในส่วนของตัว texture นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมก็จะเป็นเครื่อง automatic จากทาง Seiko นะครับจะเป็นรหัส NS35 นะครับผมก็จะเป็นเครื่องความถี่ 21,600 รอบ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันวันที่นะครับผมขึ้นลานมือได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับเป็นมยมจะแบบขันเกลียวนะครับผมรุ่นพวกนี้ขันเกลียวทั้งหมดนะครับ แล้วก็ step แรกสามารถที่จะขึ้นลานมือได้นะครับผมเซตเข็มจะเป็นเซตเข็มเบนซ์นะครับสีเงินแล้วก็ดึงมานอกสุดเข็มวินาทีแฮกเข็มวินาทีได้นะครับที่เวลาที่เราตั้งเวลานะครับ นี่ครับ แล้วก็ ครึ่งจังหวะนะครับจะเป็นวันที่เดี๋ยวผมดึงเอาไว้ให้พ้นช่องวันที่นิดนึงอย่างนี้นะครับ วันที่จะอยู่ครึ่งจังหวะเหมือนนาฬิกา automatic ทั่วไปนะครับผมหมุนลงวันที่ก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนใช้งานค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวเครื่องพวกนี้ bezel นะครับก็จะมี หมุนได้120คลิก1ทิศทางนะครับก็จะเป็นทวนเข็มนาฬิกาเป็นหลักนุ่มดีนะครับผมแล้วก็มีความละเอียดถึง120คลิกนะครับใช้ในการจับเวลาเอาไว้ตรงสามเหลี่ยมไว้ตรงเข็มนาทีแล้วก็ดูได้ว่าเวลาผ่านไปแล้วเท่าไหร่นะครับผม การเก็บงานนะครับผมในส่วนของด้านบนตัวเรือนและสายนะครับจะเป็นแบบขัดด้านนะครับงานขัดผิวมาค่อนข้างที่จะดีเลยในส่วนของด้านข้างตัวเรือนจะเป็นขัดเงานะครับเวลาใส่บนข้อมันจะดูมีมิติมากขึ้นนะครับการเล่นขัดเงาขัดด้านแบบนี้นะครับนี่ ด้านข้างตรงสันสายก็เหมือนกันนะครับผมจะเป็นขัดเงา ส่วนของข้อสายจะเป็นแบบขันเกลียวนะครับผมใช้ไขควงหัวแบนไขนะครับก็จะมีความทนทานมากกว่าแบบตอกนะครับส่วนของบานพับจะเป็นบานพับแบบ2ชั้นนะครับนี่เหล็กหนานะครับปรับ micro adjust ได้อีก4ตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่เรียบร้อยนะครับ มีในส่วนของตราแบรนด์อะไรเรียบร้อยนะครับ ฝาหลังเป็นฝาหลังทึบนะครับผมแต่ตัวนี้ก็จะมีความหนานิดนึงนะครับใครที่ชอบนาฬิกาเรือนใหญ่ๆหรือใส่เต็มๆข้อเนี่ยความหนาของฝาหลังถ้าสังเกตเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหนาเลยเนื่องจากเป็นตัวกันน้ำลึกนะครับและได้ถึงระดับ 1,000 เมตร ส่วนพรายน้ำพรายน้ำก็จะเป็นพรายน้ำที่เป็นสีฟ้านะครับผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสว่างอยู่แล้วสำหรับตัวแบรนด์ OceanX นะครับเป็นแบรนด์ที่ตัวพรายน้ำจะให้มาทั้งส่วนของหน้าปัดเข็มแล้วก็ขอบ bezel ที่เป็นเซรามิกด้วยนะครับผมรุ่นนี้เป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าปัดชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมนี่ครับในส่วนของลายหินนะครับค่อนข้างที่จะสวยครับแล้วก็เล่นกับแสงได้ดีนะครับเวลาโดนแสงเราก็จะเห็นลายชัดขึ้นมาหน่อย ครับส่วนถ้ามองไกลๆก็จะคล้ายกับหน้าปัดสีดำแต่ว่า ก็จะเห็นลวดลายนะครับแล้วก็สีที่เป็นแดงเลือดหมูนะครับคอยแซมอยู่ฟอนต์ต่างๆนะครับชัดเจนนะครับก็จะมีตัวส่วนของตัวแบรนด์ OceanX แล้วก็ตัวคำว่า Shark Master 1000 เนี่ยก็จะเป็นสีแดงอยู่ด้านล่างตัวชื่อแบรนด์นะครับผมแล้วก็สเปคต่างๆนะครับจะลงเอาไว้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่หานาฬิกาที่เป็นตัว limited นะครับ แล้วก็ยังได้ในส่วนของความเป็นเอกลักษณ์ของตัวหน้าปัดนะครับผมที่จะไม่เหมือนใครเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวหินที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมเป็นหินปลาม้าลายนี่นะครับสีมันจะค่อนข้างที่จะสวยงามออกแนวเทาๆแล้วก็แซมด้วยสีแดงเลือดหมูนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมราคาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 19,000 บาทนะครับก็แพงกว่ารุ่นปกตินิดนึงแต่ว่าแพงไม่เท่ากับตัวที่เป็น Meteorite นะครับผมก็ถือเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถที่สั่งซื้อทาง Shopee ร้านหรือว่าเว็บไซต์ร้านหรือไม่ก็ Lazada ร้านได้นะครับหรือทักทาง Line Official ของทางแบรนด์มาก็ได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ OceanX SMS 1021M นะครับก็จะเป็นรหัสรุ่นพิเศษนะครับขอบคุณมากครับ